เจริญสุขญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการทุกท่านเสียงเพลงสาธุการดังขึ้น ก็เป็นสัญลักษณ์ของรายการธรรมะสู่สันติซึ่งจะทำหน้าที่ ให้ความรู้ทางด้านธรรมะตามหลัก พระพุทธศาสนาให้แก่สาธุชนได้รับฟังเป็นประจำ ซึ่งวันนี้อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามก็จะได้ขอนำเสนอ ธรรมบรรยายของหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลที่ได้แสดงไว้ณศาลาการประเรียนวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานครหรือวัดภูเขาทองซึ่งให้แก่สาธุชนที่เข้าไปศึกษาและปฏิบัติธรรมในวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ได้รับฟังกัน เนื้อหาสาระของธรรมะนั้นก็มุ่งเน้นไปที่การสร้างสมบุญกุศล และ อานิสงส์ของบุญกุศลที่เรากระทำไปนั้นว่าจะได้รับ อย่างไรบ้าง เป็นที่น่าติดตามเลยทีเดียวและขอเชิญท่านสาธุชน มาตั้งใจสดับเนื้อหาสาระของ ธรรมบรรยายจากหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลโดยพร้อมกันณบัดนี้
เราประกอบทานกุศล แก่พระภิกษุ ผู้ตั้งใจศึกษา ปฏิบัติธรรมขจัดขัดเกลากิเลสอยู่เป็นประจำและแม้ในปัจจุบัน ที่กำลังจะถวายสังฆทานนี้ นี่ ขึ้นชื่อว่าสังฆทานไม่เฉพาะเจาะจง อย่างนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงว่าเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง และนอกจากเรา ทำเอง นะอย่างหนึ่ง ชักนำผู้อื่นเข้ามาร่วมทำด้วยอย่างหนึ่ง และอีกประการหนึ่งท่านไม่ได้สังเกต <coughs> คือการอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน นี่ให้ผลเป็นทัพทวีนะ ตรงนี้ประกอบด้วยองค์สาม หนึ่งทำเอง สองอุทิศส่วนบุญ สามอนุโมทนาบุญเราในตัวคนเดียวกันเนี่ยทำสามประการนี้พร้อมเสร็จ เพราะฉะนั้นบุญเนี่ย จึงส่งผลมาก ด้วยกิริยาบุญของเราสามประการนี่เป็นกิริยา เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ทำเองหนึ่ง อุทิศให้คนอื่นอีกหนึ่ง และเราอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันอีกหนึ่ง นี่ ได้บุญญกิริยาวัตถุสามประการพร้อมกัน ซึ่งใครไม่สังเกต ถ้าผู้รู้ก็จะสังเกตรู้ นี่แหละทำไมถึงว่ามาปฏิบัติธรรมที่วัด ทำไมปฏิบัติที่บ้านไม่ได้หรือได้ แต่อานิสงส์ไม่ครบ องค์สาม ชัดเจน ในหมู่มนุษย์ของเรา ผู้ปฏิบัติธรรมด้วย ถ้าอยู่ที่บ้านนี่เราทำบุญได้ อุทิศส่วนกุศลก็ได้ แต่เราไม่ได้อนุโมทนากับใคร อุทิศส่วนกุศลอุทิศได้แต่เฉพาะ บรรดา โอปปาติกะ คือสัตว์ โลกที่โปร่งแสง แต่มาที่นี่เราอุทิศให้ทั้งอย่างนั้นและทั้งอย่างนี้ที่เห็นอยู่นี้ ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยเหมือนอะไร เหมือนว่าเรามีเทียนเล่มหนึ่ง จุดสว่าง จุดสว่างแล้วเราบอกให้คนอื่นบอกนี่มาต่อเทียนกับฉันด้วยนะเอางั้นเราต่อเทียนซึ่งกันและกัน จำนวนเทียนที่ต่างคนต่างจุดต่างคนต่างต่อ ซึ่งกันและกันทั้งหมดเนี้ย จะให้แสงสว่างเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ท่านนึกเอา เพราะฉะนั้นนี่ ฝ่ายบุญกุศล จำเพาะในส่วนที่เป็นกิริยาวัตถุสามประการ ที่ว่า เรามาทำบุญที่วัดเนี่ยมันแตกต่างจากที่บ้านอย่างไง และถ้า คิดไปอีกบางคนอาจจะเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าที่บ้าน ไม่เป็นไร ผู้ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยบอกบุญด้วยก็มี ตามส่วน แต่ว่า ไม่มีจำนวนมาก และอาจจะ ไม่มีคุณภาพ ที่กายวาจาใจ ได้รับการชำระโดยจงใจ เหมือนท่านทั้งหลายที่มาตั้งใจชำระ กิเลส เครื่องเศร้าหมอง จากจิตใจด้วยการมาประพฤติปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาร่วมกันอย่างนี้ นี่ก็คุณภาพแตกต่างกัน และนอกจากนั้นถ้าว่างานเลี้ยงนั้น ต่อไปก็ไม่ใช่เลี้ยงพระไปก็ตั้งวงเล่าสวัสดีเลย นั่นแหละบริวารสมบัติก็ มิจฉาทิฏฐิผสมเข้าไป เพราะฉะนั้น ความแตกต่าง ซึ่งคนในระดับที่เรียกตนเองว่าปัญญาชนมักจะวิพากษ์วิจารณ์ ว่าทำบุญที่บ้านก็ได้ ได้บุญเหมือนกันจริง เหมือนกันแต่ไม่เท่ากัน นี่อันนี้ขอให้ทราบไว้ เรื่อง ธรรมะเป็นเรื่องละเอียด เมื่อเข้าไปเข้าไปเราจะเข้าใจเพิ่มขึ้นละเอียดละออ นะฮะ ทีนี้ เมื่อกี้ว่าด้วยบุญญกิริยาวัตถุเท่านั้น ยังไม่ได้พูดถึงคุณภาพจิตใจ ซึ่งเป็นพื้นฐาน ของทั้งผู้กระทำ ทำบุญนั้น ทั้งผู้อุทิศส่วนบุญนั้น และทั้งผู้อนุโมทนาส่วนบุญนั้น เรายังไม่ได้พูด แต่เมื่อกี้ได้แตะไปหน่อยว่า ผู้ทำก็ดี ผู้อุทิศก็ดีผู้รับอนุโมทนาก็ดีล้วนแต่ตั้งใจตั้งเจตนาจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมใจจะเป็นยังไง โดยส่วนรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยใจเป็นยังไงใจย่อมสะอาดบริสุทธิ์ ยิ่งกว่า เราไม่ว่ายิ่งกว่าผู้อื่นนะ ยิ่งกว่าผู้อื่นพูดไม่ได้ยิ่งกว่าตัวเรา ทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้ตั้งใจเจตนาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ จำไว้เรื่องคุณสมบัติของคนระดับธรรมะอย่าไปเทียบกับคนอื่น ให้เทียบกับตัวเราเองในแต่ละขณะ เป็นสำคัญ แล้วเราจะเข้าใจ ไม่งั้นเถียงกันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่า บางคนมาวัด บางทีก็แสดงกิริยาอาการที่รุ่มร่ามไปด้วยกิเลส อาจจะมากกว่าคนที่ไม่ได้เข้าวัดก็ได้ และระดับจิต ก็ไม่แน่ นี่กล่าวโดยธรรมดากลางๆแต่ถ้าโดยธรรมดากลางๆที่เป็นจริงยิ่งกว่านั้นก็คือว่าบุคคลใดที่ตั้งใจเข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรม อย่างนี้ บุคคลนั้น ในขณะที่กระทำกรรมดีนั้นอยู่ ระดับจิตก็ย่อมสูงกว่าตัวเขาเองเมื่อก่อนที่จะทำเช่นนั้น อันนี้เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นในขณะนี้แปลว่า ท่านทั้งหลาย ผู้กระทำทานกุศล ศีลกุศลภาวนากุศล ชำระจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมทั้ง ผู้อุทิศบุญกุศลเหล่านี้ และทั้งผู้อนุโมทนาบุญกุศล มีระดับจิตใจอยู่ในสภาวะที่ดีเลิศ สำหรับแต่ละบุคคลซึ่งรวมกันเป็นคณะผู้ปฏิบัติธรรมนี้ นอกจากนั้น นี่อีกโสดหนึ่งนะ ที่ว่าท่านได้อานิสงส์หรือมีอานิสงส์ที่สูง ยิ่งไปกว่านั้น อานิสงส์ต้องแจกแจงต่อไปอีกว่าทานกุศลเราจะทำสังฆทานเป็นทานกุศล แก่หมู่สงฆ์ ไม่เฉพาะเจาะจงนี่เป็นบุญใหญ่บุญสำคัญ ในขบวนทานทั้งหลาย ซึ่งเทียบกับปุคลิกทานคือทานเฉพาะเจาะจง นี่อันหนึ่ง นะฮะ ถึงแม้จะมีใครบางคน ตั้งใจว่าวันนี้จะเอานี่มาถวายหลวงตานะแต่ถ้าหลวงตานั้นท่านถือร่อนถวายแจกไปหมด เป็นสังฆทาน และผู้ที่ถวายนั้นอนุโมทนาอยู่ในใจ เป็นสังฆทาน ไม่เป็นปุคลิกทานอันนี้ให้เข้าใจไว้ด้วย อีกประการหนึ่ง ที่จะใคร่ชี้ให้เห็นว่าทานกุศลอัน สัมปยุต หรือประกอบด้วย ศีลกุศล ตั้งใจรักษาศีล ชำระกายวาจาสะอาดและก็ภาวนากุศลทำใจให้ใส แล้วก็เจริญปัญญาในเรื่องบาปบุญคุณโทษให้รู้ตามที่เป็นจริง นี่ เป็นปัญญาเกิดจากการภาวนา และเป็นปัญญาที่เกิดจากการสดับตรับฟังเป็นสุตตมัยปัญญาและเป็นภาวนามัยปัญญา และได้พิจารณาไตร่ตรองแล้วเห็นสม ถูกต้องเหมาะสมก็ เป็นจินตมัยปัญญาครบองค์สาม ท่านมีทั้งทานทั้งศีล ทั้งภาวนาสมาธิและปัญญาพร้อม อย่างนี้ ประเสริฐละ ถ้าจะเปรียบอุปมาแสงสว่างก็คือว่าแสงสว่างที่ท่านได้ จุดขึ้นทำขึ้น ทั้งสามประการทานศีลภาวนา เพื่อละชั่ว คำว่าชั่วนี่อย่าฟังเป็นคำหยาบ ให้นึกว่าเป็นกรรมที่เป็นบาปอกุศลที่ให้ผลเป็นความทุกข์เดือดร้อน ละชั่วนี่เริ่มตั้งแต่วางอุปทาน ยึดอยู่ในครอบครัวในทรัพย์สมบัติในหน้าที่การงาน ในอะไรอะไรทั้งนั้น วางถึงมาได้ ไม่วางมาไม่ได้ วางอุปทานนี่ต้องคนมีปัญญานะไม่มีปัญญามาไม่ได้มันติดหนุบหนับหนุบหนับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ นี่เรียกว่าละชั่ว นอกจากนั้นมาบริจาคทานกุศลให้เกิดปัญญารู้เชียวนะ ว่าเรามาชำระล้างความเห็นแก่ตัว ตระหนี่เหนียวแน่น เพื่อประโยชน์แก่คนอื่น อุทิศส่วนกุศลก็ไม่เห็นแก่ตัวจะกอบบุญโกยบุญแต่ผู้เดียวไม่ใช่ เราเป็นผู้รู้ด้วยปัญญาว่าบุญไม่มีที่สิ้นสุด คือความสะอาดบริสุทธิ์แห่งใจไม่มีที่สิ้นสุด นั่นเอง จึงอุทิศให้ไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกบุคคลที่รักที่ชังให้เขาไปเถอะให้เขาไปทำไม ยิ่งคนที่เกลียดกันให้ไปทำไม เราไม่เกลียดเขาเขาเกลียดเราก็ช่าง ให้ก็ทำไมนี่หนึ่งแล้วนะนี่เราจะให้เขาเนี่ยเราไม่เกลียดเขาเราจึงให้แต่เขาจะเกลียดเราก็ช่าง เห็นไหมล่ะตรงนี้บุญมันเกิดแล้วเราวางอุปทานตัวตนของเราได้แล้ว แล้วก็วางคนอื่นได้ด้วย นี่ ทีนี้ นี่ละความตระหนี่เหนียวแน่นความเห็นแก่ตัว ให้เข้าไปใจเราก็กว้าง โดยการอุทิศส่วนกุศล ไม่ถือเขาถือเรา แล้วผู้อนุโมทนาล่ะ ผู้อนุโมทนานี่ถ้าใจบริสุทธิ์แล้วก็อนุโมทนา ใครทำดีแม้คนนั้นเราเคยรักก็ดีเราเคยชังก็ดีถ้าเขาทำดีเราอนุโมทนาเราอนุโมทนาความดี นี่ปัญญามันเกิด มันชำแหละลงไป ชำแหละลงไปในเนื้อของธรรมชาติ เราไม่มองบุคคลแล้ว บุคคลไม่มีความหมาย สัตว์บุคคลจริงๆแล้วต่อไปเป็นอนัตตา แต่ความดีมันจะเพิ่มเป็นบารมีเป็นบุญเป็นบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีตอนนี้ผู้อนุโมทนาส่วนบุญก็ไม่มีมานะทิฏฐิใส่กัน เพราะอะไร เพราะว่า เราไม่ได้อนุโมทนา ตัวบุคคลเราอนุโมทนาคุณความดีที่บังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น ในขณะนั้น เราได้ส่วนบุญนี้ แต่ มีเหมือนกันนะ ผลของบุญถ้าเราอนุโมทนาบุญ กับคนที่ มีปกติ ชำระใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นเราได้ที่พึ่งอันประเสริฐ บุญมันจะส่งให้ได้ที่พึ่งอันประเสริฐ แต่ถ้า เราไปทำบุญไปอนุโมทนาบุญกับคนที่ มีปกติ ทำความดีบ้างไม่ดีบ้าง นั่นบุญจะส่งให้ไปเสวยผลบุญอยู่กับ คนประเภทนั้น หรือว่าเพิ่งดีนั่นนิดเดียวและนอกนั้นก็เป็นสันดาน ไม่ดีอยู่เรื่อย นั่นแหละเราจะมีที่พึ่งประเภทนั้น นั่นผู้อนุโมทนาบุญหรือผู้ทำบุญด้วย มันละเอียดอ่อนนะเรื่องบุญแต่ถ้าเราเข้าใจเราจะรู้ นี่แหละ เพราะฉะนั้นนี่ เมื่อเรามาทำบุญเนี่ย คำว่าบุญให้เข้าใจนะ มากำจัดชั่ว นี่แหละไอ้ที่ว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ย แม้แต่ทิฏฐิความเห็นที่ผิดไปเนี่ย มันก็เป็นความชั่ว เพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจคำนี้นะ แล้วก็ทำดีทำดียังไง เมื่อเราชำระความชั่ว อันเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองในจิตใจของเราออกไปเพียงใด จิตใจของเราก็สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นเพียงนั้น ไอ้ความสะอาดบริสุทธิ์ของใจนั่นแหละ คือบุญ และบุญนี่อยู่ที่ไหนบุญมันก็อยู่ที่ใจใจอยู่ที่ไหน ใจก็อยู่ศูนย์กลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม และมีผลยังไง มีผลทำให้ใจต่อใจ ข้างในของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพิ่มเป็นบารมีเป็นอุปบารมีปรมัตถบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป และยังไง ประทับ อยู่ หรืออีกในหนึ่งชำระ ธาตุธรรม ที่ไม่สะอาดให้สะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะเป็นกายหยาบของเราเนี่ยมีธาตุละเอียดมีธรรมละเอียดควบคุมอยู่ณภายใน ถ้าเผื่อธาตุละเอียดนั้นถูกชำระ ด้วยธรรมชาติที่ชื่อว่าบุญ ธาตุละเอียดนั้นก็สะอาด เมื่อธาตุละเอียดนั้นสะอาด พูดลึกไปหน่อยแล้วนะที่นี่นะ ภาคผู้เลี้ยง คือจักรพรรดิ ภาคผู้สอดผู้ทรงผู้สั่งผู้บังคับผู้ปกครองถึงต้นธาตุต้นธรรมของตนแต่ละคนละคนก็สะอาด เมื่อสะอาด จำเพาะในส่วนที่เป็นสังขาร ปรุง จากบุญ เรียกว่า ปุญญาภิสังขาร นี้จะส่งผลมาเป็นความสุขความเจริญ แก่เรา ในทางโลกให้เป็นพื้นฐานของการเจริญ ความดี ที่เป็นบุญเป็นบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมี ได้สะดวก ได้สะดวกนะนี่คำหนึ่งได้สะดวก ได้สะดวกไม่เดือดร้อน โยมมานี่ถ้าเดือดร้อนมาไม่ได้ เอาง่ายๆแค่นี้แหละ แล้วก็ยังว่าได้ถูกทางนี่อันนี้สำคัญมาก คนมีเงินใช่ว่าจะทำถูกทางหมดไม่แน่นะ คนมีเงินมีทรัพย์สมบัติมีลาภสักการะยศสรรเสริญสุขมากเนี่ยใช่ว่าจะ เดินถูกทาง เที่ยงตรงต่อนิพพานเสมอไปหาไม่ได้ แต่เรามาทำอย่างนี้ทั้งทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลบุญมันจะส่งพร้อมจากทั้งทานกุศล ให้เป็นผู้มีมนุษย์สมบัติ ทั้งทรัพย์สมบัติรูปสมบัติบริวารสมบัติและคุณสมบัติ ซึ่งประกอบด้วยทั้งความรู้ความสามารถและคุณธรรม นี่เป็นพื้นฐานขึ้นไปละเอียดขึ้นไปเป็นทิพยสมบัติแล้วก็เป็น นิพพานสมบัตินั่นแหละที่ว่าเป็นบุญเป็นบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีมันขึ้นถึงนิพพานสมบัติ มันตรงไปอย่างนี้ นี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่เข้าใจได้ไม่ง่าย ทีนี้ภาคผู้เลี้ยง ซึ่งมีอยู่ในทุกสัตว์ ทุกสัตว์โลก อยู่ในกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิมของทุกสัตว์โลก นั้น เมื่อประกอบด้วย ธาตุธรรมที่สะอาดบริสุทธิ์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้ ภาคผู้เลี้ยงผู้สอดผู้ส่งผู้สั่งผู้บังคับผู้ปกครองถึงต้นในต้นก็ เป็นฝ่ายบุญฝ่ายสัมมาทิฏฐิ ที่ให้ผล เป็นแต่ความสุขความเจริญ ในการดำเนินชีวิตไปในทางถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียว ไม่ประกอบด้วยความทุกข์ แปลว่าความทุกข์เวรภัย เกิดจากกิเลสตัณหาอุปาทาน แล้วก็ประพฤติผิดศีลผิดธรรมไปนั้นมันจะลดน้อยถอยลง ชีวิตของเราก็จะดำเนินไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็เบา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 ไปจนในที่สุดถึงเป็นชีวิตของพระอริยบุคคล ก็เบาเต็มที่ละ ไม่มีการหนักถอยหลัง ไปประพฤติปฏิบัติ ที่ไม่ดีที่ไม่ชอบ อันจะมีผลให้ได้รับ ความทุกข์เดือดร้อน ถึงขั้น ตกไปสู่อบายภูมิได้ นี่ความละเอียดถี่ถ้วนของเรื่องบุญเพียงเรามาทำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เข้าใจเสีย นะแต่ว่าอาตมาจะไม่ไปบอกว่าโอ้มาทำบุญที่นี่มันบุญมากเฉยๆอย่างโน้นอย่างนี้ให้เป็นการ ไม่กระจ่างแจ้ง ไม่ชัดเจน ไม่ถูกต้องไม่ บริสุทธิ์ไม่สมบูรณ์ จะไม่ทำอย่างนั้น แต่จะชี้แจงให้โยมทราบ ว่ามันเป็นยังไงโยมพึงทราบอย่างนี้ แล้วทีนี้ไม่หลงละ จะไปที่ไหนพบใครทำดี ด้วยความบริสุทธิ์ใจและเจตนาความคิดอ่านอย่างนี้แล้วก็ทำไปเถอะ อนุโมทนาไปด้วย ทำไปด้วย อย่างนี้ เข้าใจนะ
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาในสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด ขอเชิญกราบนมัสการพระประธานพุทธชัยมงคล และพระคู่บารมีพระประธานที่ประดิษฐานณอุโบสถวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี และเชิญชมนิทรรศการพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญอีกมากมาย การบูชาในสิ่งที่ควรบูชา ย่อมนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พิเศษเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เปิดโอกาสให้สาธุชนกราบนมัสการอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป เดือดร้อนมีทุกข์ใจ เข้าวัดไซกราบพระพุทธชัยมงคล ที่สาธุชนได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็น ธรรมบรรยายของหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลในเรื่อง บุญและอานิสงส์ของบุญ สาธุชนก็คงจะเข้าใจเกี่ยวกับวิธีแสวงหาบุญในทางพระพุทธศาสนา ก่อนจบรายการวันนี้อาตมาขอแจ้งข่าว การอบรมพระกรรมฐานประจำปีของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามให้สาธุชนได้ทราบ ซึ่งปีนี้ในรุ่นปลายปีระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เดือนธันวาคมนี้ เป็นการอบรมพระกรรมฐานรุ่นที่ 36 จึงขอเชิญท่านสาธุชน รวมทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณร ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเข้าไปร่วมรับการอบรมพระกรรมฐาน ประจำปีในรุ่นปลายปีระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ประการใด พิเศษสำหรับปีนี้ระหว่างวันที่ 4 วันที่ 5 และวันที่ 6 ธันวาคมนั้น ทางหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจะได้จัดโครงการอบรมจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์สมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ซึ่งปีนี้ได้จัดเป็นพิเศษจึงขอเชิญท่านสาธุชนไปเข้าร่วมโครงการเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลด้วย และ ถ้าท่านใดประสงค์จะอยู่อบรมพระกรรมฐานต่อก็แจ้งความประสงค์ได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ประชาสัมพันธ์วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามหมายเลขโทรศัพท์ 032 254 650 และ 253 352 ต่อ 220 ได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้อาตมภาพ ในนามคณะสงฆ์วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามขอลาท่านสาธุชนไปก่อนขอความสุขความเจริญและความรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร